เอ้าที่นี่ไม่มีคนฟาร์มกันหรอ เอ้างั้นก็แดงแป๊กก็ฟาร์มคนเดียวเลยดิ นี่แดงแป๊กก็ฟาร์มชิวเลยดิมันดู ขอฟาร์มก่อนได้ไหมล่ะ โหเอาหมดอะมาดิ หน้าไหนก็ไม่สนอะ หน้าไหนไม่สนทั้งนั้นอะมาเลยไม่สนหน้าดินหน้าปุ่มหน้าเติงหน้าแตดอะไรละวัดสุดบทอะมาดิเซตยอสี่หอสองหอใส่ไข่อะ เดี๋ยวจัดให้แบบสี่หอสองหอใส่ เซตยอสี่หอสองหอใส่ไข่รู้จักเป้าน้อง เซตยอสี่หอสองคอใส่ไข่เออแปลงร่างแปลงร่าง โอ้มันจำพี่ไม่ได้น้องมันจำพี่ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปลี่ยนตัวก่อน ฟุ้มเปลี่ยนตัวแล้วเย็ดโคตรตึงแค่นั้นแหละเย็ดแค่โคตรตึง เย็ดโคตรเท่ อุ้ยอุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้จะมาเล่นคาเก้าแปดยิงนัดเดียว อย่ามาทำอย่างนี้ขอร้อง เดี๋ยวให้ดูตัวเต็มน้องเฮ้ยพี่แปลงร่างกลับมาแล้วนี่ไงครับคือราชาแดงแป๊ดยังไงล่ะ <laughs> หนีก่อนละกัน สองห่อเสริงห่อสี่ห่อใส่ไข่ไป กับรถจิ๊บคู่ใจ <laughs> ไม่ได้จ้า อุ้ยไม่จริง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  อุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ ฮะอยู่นอกหมอกเลยเหรอ ฮะมึงนอกหมอกมึงยิงมึงอยู่นอกหมอกแต่มึงยิงกูเนี่ยนะ เว้อ พี่ก็จัดแดงแป๊ดให้เลยดิครับน้อง แล้วพี่ก็จัดให้แดงแป๊ดได้สองหัวไปเลยดิน้องงงอะสิราชาแดงแป๊ดปลอมตัวมา <laughs> โอ้โหจะเล็งหัวมันแม่งเอ้ยไปโดนหัว เซ็ตยอสียอสองงอใส่ไข่รู้จักเป้าน้อง อุ้ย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 ใจเย็นน้องไม่เอาไม่เอาหลายทางเฮ้ยเบอร์อุ้ยโดนชาร์จอีกแล้วว่ะชิปหายวายวอดหายวายวอดแค่นั้นแหละ อุ้ยตายห่าตายโหง เฮ้ยไม่ตายเวอร์ เวอร์ มาดิ ประชาแดงแป๊บมันเอาจริงอยู่แล้วน้อง ว้าว ว้า แดงแป๊ดรู้จักกระเป๋าน้องรู้จักกระเป๋า เช็ดงอสองงอสี่งอใส่ไข่รู้จักกระเป๋าน้อง ว้าย เย็นงอสี่งอสองงอใส่ไข่รู้จักกระเป๋าน้อง แดเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมไอ้นี่เล่นลิ้นเล่นลิ้น ไอ้นี่เล่นลิ้น แปลงร่างแปลงร่างนี่ไงราชาแดงแป๊ด ราชาแดงแป๊ดปลอมตัวมาจ้า